สวัสดีค่ะ รัชนีกรซาลอนนะคะ สวัสดีค่ะ รัชนีกรซาลอนนะคะ ร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ มีโปรอีกแล้วค่ะ ประจำวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าค่ะ ถึงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าค่ะ ร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนตั้งอยู่ที่ข้างโรงงานสบีน่ายโสธรนะคะ มีโปรอีกแล้วค่ะ ประจำวันที่หนึ่งตุลา ถึงวันที่สิบห้าตุลาค่ะ ยืดผมถาวร ยืดวอลลุ่มราคาปกติไม่เกิน หนึ่งพัน สองพัน นะคะ ราคาปกติไม่เกิน สองพัน นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ได้ตลอด วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลานะคะ สองห้าหกสี่ค่ะ อีกครั้งนะคะ ร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอน ตั้งอยู่ที่ข้างโรงงานเซบีน่ายโสธรนะคะ ยืดผมถาวร ยืดวอลลุ่มราคาปกติไม่เกิน สองพัน นะคะ ราคาปกติไม่เกิน สองพัน นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ประจำวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะคะพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ ช่องร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ หรือเพจร้านเสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ ติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย นี่แหละค่ะถึง หลังร้านค่ะ ประจำของทุกวันค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ช่อง บ้าน รัชนีบ้าน เสริมสวยรัชนีกรซาลอนนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ ติดตามเพจด้วยค่ะ เพจนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย